อันนับปลาปลากี่ตัว
หนึ่งตัว
ปลาหนึ่งตัวไหนหนึ่งแค่ไหน เออ อันต่อไปนับปลาอีกปลามีกี่ตัวนับ
สองตัว
นับนับนับหนึ่งเอามือชี้เอามือชี้
หนึ่ง สอง หนึ่งสอง
ปลาสองตัวสองแค่ไหนชูนิ้วขึ้นมาโอเคเก่งจังเลย ไปนับปลาเอามือชี้เอามือนับเลยลูก
หนึ่งสองสาม
หนึ่ง สามปลากี่ตัวสามตัว
สี่
ยืนมายืนตรงนี้ ต่อไป ต้องนับปลาก่อน
หนึ่ง
หนึ่ง
สองสามสี่
ปลากี่ตัวคะสี่โอเค
สี่ตัว
แจ๊คกี้เก่งนะเนี่ย
หนึ่ง สองสามสี่ ห้า
ปลากี่ตัวห้าตัว โอ้แจ๊คกี้เก่งจริงเลย เก่งกว่าเพื่อนเลยนะนี่นับปลาอีก
หนึ่ง สองสามสี่ห้าหก
ปลากี่ตัว
หกตัว
โอ้ยเก่งเก่งจังเลยชูหกขึ้นมาด้วยต่อไปเจ็ดแล้วนับก่อนว่ามีเจ็ดจริงไหม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
ปลากี่ตัวเจ็ด
เจ็ดตัว
เจ็ดตัวแค่ไหนเก่งจังเลยอ่ะ เจ็ดตัวเก่งมากเลยต่อไป
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
ปลาแปดตัวอันนี้ชูขึ้นมาห้านิ้วสามโอ้เก่งจังเลย เก่งมากเลยแจ๊คกี้เดี๋ยว ต่อไป
หนึ่ง สองสามสี่ห้า หกเจ็ดแปดเก้า
ปลาเก้าตัว เก่งต่อไป10ละ นับก่อนว่ามีปลา10ตัวจริงไหมหนึ่ง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
10ตัวไหนมือ10เก่งจังเลยปลา10ตัวนะต่อไปเราจะมารู้จักสีอ่ะ อันนี้รูปดาวสีอะไรคะ
สีเหลือง
สีเหลืองสีเหลืองภาษาอังกฤษว่าไง
Yellow
สีเหลืองภาษาอังกฤษ yellow นะเก่งมากเอาต่อไป อันนี้รูปอะไรคะ
จอจาน
หัวใจสีอะไรคะ
สีแดง
สีแดงภาษาอังกฤษว่ายังไงคะสีแดง
Red
red สีแดง very good เลยเก่งมากเลยต่อไป อันนี้สามอะไร
สามเหลี่ยม
สามเหลี่ยมสีอะไรคะ
สีแดง
สีแดงภาษาอังกฤษ
Red
red สีแดงโอ้ต่อไปเอาโทษ ต่อไป อันนี้สีอะไรคะ
สีฟ้า
สีฟ้าสี่เหลี่ยมสีฟ้าภาษาอังกฤษว่ายังไงสีฟ้า
Blue
blue สีฟ้านะต่อไป อันนี้สี่เหลี่ยมเหมือนกันสีอะไร What color?
สีเขียว
What color? คุณแมวพูดเป็นภาษาอังกฤษแจ๊กกี้ต้องบอกว่า green ถ้าคุณแมวถาม what color? Green นี่นะ What color?
Green.
What color ก็คือว่าสีอะไร คุณแมวพูดเป็นภาษาอังกฤษ What color แจ๊กกี้ก็ต้องตอบว่า green ถ้าคุณแมวถาม what color ตอบเป็นภาษาอังกฤษเลยนะ What color?
Yellow.
Very good เลย ไม่เก่งจังเลยอ่ะ What color? Pink.
Pink.
What color? Pink นะ pink หรือว่า pink ก็ได้นะ สีชมพูนะ What color? Blue. What color? Blue อันนี้ blue นะ อันนี้เรียกว่าเป็นบนวงรีนะแจ๊กกี้เก่งมากเลย